สวัสดีครับ PrePlay นะครับผม PrePlay วันนี้ PrePlay จะมารีวิวในเรื่องกล้องนะครับระหว่างตัวกล้องหลังและก็กล้องหน้ากับตัว Infinix Note 30 5G นะครับแล้วก็ตัวนี้ Infinix Note 30 4G ครับเรียกง่ายเนาะตัวนี้ตัว 5G ตัวนี้ตัว 4G ตัว 5G ครับเป็น Dimensity 6080 นะครับ CPU ตัวนี้ตัว 4G เป็นตัว Helio G99 ผมกล้องหลังผมตัวนี้สูงสุดคือ 108 ล้านครับกล้องหลังสูงสุดตัวนี้คือ 64 ล้านครับบอกเลยว่าในการถ่ายแทบจะไม่ได้แตกต่างกันครับแต่คุณภาพ 108 ล้านครับในการซูมเข้าไปครับมันจะได้เปรียบนะครับผมในการโฟกัสของภาพแต่ถ้าเปิดโหมด AI มันก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ skin tone balance ของแสงบอกเลยว่าที่พี่ถ่ายมาพี่จะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเพื่อนๆหลายคนได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยไปซื้อตัวไหนดีไปซื้อตัวไหนดีที่ราคามันแตกต่างกันตัวนี้พี่ได้มา 4,000 กว่าบาทตัวนี้ 7,000 นะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่ามันเป็นไงบ้างครับผมในการใช้งานนะครับอย่างแรกผมพี่ก็ถ่ายรูปพี่เปิดโหมด AI นะครับผมในการถ่ายบุคคลเห็นไหมว่า แสงของภาพนะครับผมแทบจะไม่ได้แตกต่างกันครับอาจจะมีสีสันตัวนี้สมจริงกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะแบบ skin tone ที่ใช้สีผิวของคนเป็นนวลตาซึ่ง เอาตรงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายในการใช้งานตัว บอกเลยนี่ครับให้ดูเลยครับว่าในการจับโฟกัสของภาพนี่ให้ดูที่พี่ถ่ายมาครับก็เวลาในการถ่ายก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับก็เห็นไหมครับว่ากดชัตเตอร์พร้อมกันนะให้ดู เลยครับว่าเป็นไงบ้างเห็นไหมครับว่าดวงตาใบหน้าของคนในการใช้ skin tone ก็ถือว่าโอเคมากในการทำงานนะครับเห็นไหมครับในการจับโฟกัสของใบไม้ในการจับโฟกัส skin tone แนวนี้ครับของตัว 5G จะออกแนวแบบเร่งแสงให้มันสมจริงตัวนี้จะออกแบบขาวๆนวลๆเพื่อนหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นกล้องที่ใกล้เคียงกันเลนเดียวกันแต่เอาจริงเวลากดพร้อมกันการใช้งานปัจจัยต่างๆครับเรื่องแสงเรื่องการหันเหของเลนส์มันก็มีปัจจัยสำคัญในการออกแบบครับซึ่งกล้องข้างหลังครับผมตัวกล้องนะครับเห็นไหมว่าในการดีไซน์ก็เหมือนกันนะครับมีไฟแฟลช LED ซึ่งวางตำแหน่งบอกเลยว่าวางตำแหน่งแบบนี้ในการกดถ่ายกลางคืนตำแหน่งของแสงมันแตกต่างกันแน่นอนครับบอกเลยว่าตัวนี้ครับซึ่งพี่ชอบมากเรื่องกล้องพี่ชอบตัว 5G ครับบอกเลยว่าในการถ่ายตัว 5G ถ่ายแล้วสีมันรู้สึกว่าสีมันจะสวยกว่านิดหน่อยครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะนี่เลยครับโหมด AI ทั้งคู่ทำงานประมวลผลดีทั้งคู่ครับจับแสงจับสีสันซึ่งมันโอเคมากในการใช้งาน นี่ครับให้ดูเลยว่าพี่ถ่ายมานะครับเหมือนกันแต่ตัวเร่งแสงครับไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าทำไมตัวเร่งแสงครับตัวนี้มันเก็บแสงสีเสียนออกมาได้อย่างแบบดีมากทั้งคู่ครับบอกเลยว่าเก็บแสงเก็บ skin tone ต่างๆบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับในการใช้งานนี้ให้ดูว่าพี่ถ่ายมาจริงๆนะนี่ครับ นี่ก็ถ่ายมาครับผมในการทำงานต่างๆ ซึ่งนี่เห็นไหม บอกเลยว่าทุกอย่างครับ มันสีมันใกล้เคียงกันมาก บางคนอาจจะชอบ skin tone ที่มันแบบเป็นเร่งแสงแบบสีเขียวเน้นๆ บางคนอาจจะชอบ skin tone ที่แบบสีแบบสีเขียวไม่ต้องปี๊ดปั๊ดคือตัวนี้คือ 4G คือตอบโจทย์ ตัวนี้ 5G จะเล่นแสงสีเขียวออกมานิดหน่อยครับ เอาจริงเลนส์ทั้งสองตัวนี้แทบไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมในการใช้งานนี่ให้ดูเลย บอกเลยว่าเห็นไหมครับว่าในการจับใบหน้าของคนนะครับ ซึ่งมันก็โอเคมากในการทำงานนี่ หน้าชัดหลังเบลอบอกเลยว่า AI ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากเลยในการทำงานตัวนี้ นี่ครับ นี่เลยวิดีโอก็เหมือนกันครับ เวลาเราจับโฟกัสเวลาเราการสั่นแทบมันจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมในการทำงานตัวนี้ บอกเลยว่าวิดีโอมันก็เปิดการสั่นได้วิดีโอครับผม 2K 60 เฟรม 30 frame rate นะครับผมอยู่ที่ตัว 2K ได้นะผมกล้องหน้ากล้องหลัง 2K 30 frame rate ได้ ตัวถ้าเปิด 60 เฟรมก็เปิดที่ 1080p ถ้าเปิดการสั่นคือ 1080p 30 frame rate นะครับผมกับตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพในการทำงานของกล้องก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเห็นไหมครับ เวลาถ่ายอาหารมานี่ครับก็ดูเลยครับ skin tone ในการถ่ายอาหารมาก็สีสันทั้งคู่เห็นไหมว่าตัวนี้จะเป็นนวลๆตา อันนี้พีเปิดแสงเท่ากันนะครับผมในการใช้บอกเลยว่าตัวนี้ผมชอบ skin tone ผมชอบสีตัวนี้นะ มันเร่งแสงที่มันสมจริงดีครับ อันนี้จะออกนวลๆตานะ บอกเลยว่าราคามันเป็น 4G 5G แต่คุณภาพของการจัดสรร AI ประมวลผล ซึ่ง CPU มันก็ระดับที่ตัวนี้จะเป็นระดับที่กลางๆ ที่ราคาสูงกว่า Helio G9 เนาะ ซึ่งพีก็ว่ามันแบบ นี่ครับ ให้ดูเลยว่าในการถ่ายต้นไม้ใบหญ้าเห็นไหมว่ามันจะออกเป็นสีขาวตัวนี้จะออกเป็นสมจริงนะครับ นี่ครับ นี่ถ่ายอาหาร เห็นไหมครับว่าในการถ่ายอาหารบอกเลยว่าคุณภาพมันก็แตกต่างกันนะครับ นี่ปึ๊บ ซึ่งแสงหน้าจอพี่ก็เปิดเท่ากันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเลยว่าในการเปิดแสงหน้าจอ ซึ่งเปิดเท่ากันจริงๆนะครับ นี่เห็นว่าพี่เปิดแสงหน้าจอแบบเท่าๆเมื่อกี้มือไปโดนนะครับ เปิดแสงหน้าจอเท่าๆกันนะครับ เห็นไหมว่า skin tone ของตัวนี้พี่ชอบมาก มันดูแล้วมันถ่ายแล้วมันน่ากิน อันนี้จะรอขาวๆเนาะซีดๆนะครับ นี่ครับ ให้ดูเลย เห็นไหม มันจะเร่งแสงออกมาเป็นสีสดๆ ตัวนี้จะออกแบบแนวสมจริงแนวขาวๆออกมา นี่ ให้ดูเลยเป็นแบบนี้ ซึ่งพีก็รีวิวอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนว่ารุ่นไหนสีสันมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ชอบแบบนี้ บางคนก็ชอบแบบนี้ บอกไม่ถูกครับว่าชอบแบบไหน แต่เอาตรงพีก็ชอบทั้ง2เครื่องครับ มันทำงานได้อย่างดีมากทั้ง2คู่แหละ ถ่ายบุคคลทำหน้าชัดหลังเบลอก็คือว่าโอเคมากในการเห็นไหมครับว่าหน้าชัดหลังเบลอถ่ายมาคือมันโอเคมาก ซึ่งมันเป็น skin tone ที่มัน ตอบโจทย์พีมากครับผมในการทำงานบอกเลยว่ามันจัดแสงจัดขอบมันระบายขอบคือดีมากเห็นไหมครับเห็นว่าขอบตัวนี้ครับระบายตัว AI คือทำงานได้อย่างดีมากอันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ตัวถ่ายวิดีโอนี่เหมือนกันทุกประการนะครับไม่อยากพูดเรื่องการถ่ายวิดีโอครับเห็นไหมวิดีโอให้ดูเลยนี่ครับ ถ้าเปิดโหมด AI นะครับผมคุณสมบัติแทบจะไม่แตกต่างกันครับแต่ skin tone ตัวนี้มันจะเร่งแสงออกมานะครับให้ดูเลยนี่ ครับชัตเตอร์ในการกดก็เหมือนกันครับประมวลผลแทบจะไม่ได้แตกต่างครับวิดีโอครับผมบอกเลยว่าตัวกล้องครับผมเหมือนกันครับถ้าพี่เปิดโหมดการสั่นก็เหมือนกันเลย 1080p 30 frame rate นะครับผมแต่ถ้าปิดโหมดการสั่นนะผมก็คือ 2K 30 frame rate ทั้งคู่เหมือนกันนะครับนี่ให้ดูเลย นี่ปึ๊บปึ๊บเหมือนกันนะครับผม 2K นี่ให้มันเหมือนกันเลย นี่แล้วก็กล้องหน้าผมกล้องหน้าก็เหมือนกัน 2K 30 เฟรมนะครับผม skin tone ในการถ่ายวิดีโอก็เหมือนกันนะครับนี่ครับการเคลื่อนไหวนี่ก็เหมือนกันมีโหมดวิดีโอนะครับก็ทุกอย่างครับเหมือนกันอันนี้ฟังก์ชันกล้องครับผมภาพยนตร์วิดีโอ AI Cam โหมด Beauty รูปถ่ายหมู่บุคคลวิดีโอสั้นทุกอย่างก็เหมือนกันโหมดกล้องหน้าโหมดกล้องหลังนะครับก็ทุกอย่างเหมือนกันทุกประการนะครับมีการปรับโหมด Beauty มีภาพยนตร์มีวิดีโอมี AI Cam มีโหมด Beauty มีรูปภาพบุคคลมีต่างๆวิดีโอ มีครับแล้วก็โหมดนี้ครับพี่ก็ชอบ นี่ครับเป็น AR ครับซึ่งประมวลผลแทบจะไม่ได้แตกต่างกันครับผมในการใช้งานบอกเลยว่าทั้งคู่ตอบโจทย์มากในการทำงานบอกเลยว่าเป็นคุณภาพของภาพที่มันโอเคมากและพี่เป็นมือถือที่พี่มองว่า ทั้งคู่ครับบอกเลยว่า มันเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับในการใช้งานในการกดเข้ากล้องก็รวดเร็วทันใจครับสมเป็นมือถือที่งบราคาประหยัดสามารถ สู้คู่แข่งในเรทราคาเดียวกันได้อย่างสบายครับ fast charge 45 วัตต์แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์หน้าจอ 6.78 นิ้ว refresh rate 120 เฮิรตซ์นะครับผมบอกเลยว่าลำโพง JBL ทั้งคู่เหมือนกันทุกประการบอกเลยว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ